จะมีการปฏิรูปพลังงานท่านเห็นด้วยไหมครับ
ก็ที่เราทำอยู่นี่ก็เป็นการปฏิรูปพลังงาน
เรื่องพลังงานมันมีหลายเรื่องที่ต้องมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับ จะเรียกว่าปฏิรูปหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันมี หลาย ๆ เรื่องที่ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือว่าดำเนินการ ในหลาย ๆ เรื่อง เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะหลายเรื่องมันค้างมาเป็นเวลานานแล้วถ้าเกิดไม่มีการดำเนินการเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อความยั่งยืนของการพัฒนาพลังงานของประเทศใน ระยะยาวเพียงแต่ว่า แนวทางที่ พวกเราเนี่ยนะพวกเราที่นั่งอยู่ข้างบนนี้เนี่ยเห็นเนี่ยมันแตกต่างกับแนวทางที่มีการหยิบยกขึ้นมาโดยคนที่เขาเรียกว่า ภาคประชาชนเท่านั้นแหละนะครับ
เชิญไปตรงไหนไม่ใช่ไปตรงไหน
มีประเด็นย่อยแล้วก็ตอนแรกที่มาพูดคุยนอกประเด็นนี้เรามองว่าเป็นความล้มเหลว
สำหรับฉันน่ะเหรอไม่ล้มเหลวนะเพราะอย่างน้อยเราก็ได้เห็นความพยายามของ นักสู้ทั้งหลายที่จะทำ คือทุกประเด็นที่เขาถามมาแม้มันจะไม่เข้าเป้ามันจะไม่สามารถจะหาคำตอบให้คนทั้งประเทศได้แต่เขาก็พยายามที่จะทำ เพื่อส่วนรวมในระดับหนึ่งแล้วก็ถือว่าไม่เป็นการล้มเหลว
คุณคะอย่างกรณีที่คุณรจนาออกให้สัมภาษณ์ข้างนอกอะค่ะตอนที่เรามีการเป็นลักษณะว่าเหมือนเราเอื้อประโยชน์กับทางปตทในการตอบคำถาม
ว่า เหมือนฉันเอื้อประโยชน์ให้กับปตท.
เป็นการลักษณะแบบ
มันก็มีปัญหาอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วเพราะอีตอนที่ฉันเชิญเข้ามาประชุมเพื่อจะเรียบเรียงปัญหาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาร่วม
ตรงนี้เรามองยังไงบ้าง
แล้วเขาก็ไม่ได้มีชื่อมาแต่แรกตอนที่จะ มาร่วมเสวนาแต่ตอนหลังมาเนี่ยก็มีการขอเข้ามาเราก็บอกว่ามันผิดมติในที่ประชุมแต่ว่าหมอกมลพันธ์ก็บอกว่ามันก็มีคำถามที่น่าสนใจอย่างนั้นเลยก็เลยบอกอย่างนั้นก็เข้ามาถ้ามันเป็นประโยชน์นะถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองและเป็นประโยชน์ต่อคนฟังทั้งประเทศ ก็ให้เข้ามา
คุณปิยะสวัสดิ์ครับถามนิดนึงตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการบอกว่าจะมีการปรับราคาพลังงานทั้งระบบอย่างเงี้ย ในส่วนของท่านท่านมองยังไงครับ
คือพวกเราหลายคนข้างบนเนี่ย ได้ตั้งกลุ่มปฏิรูปพลังงานเพื่อความยั่งยืนมา พักหนึ่งแล้วนะหลายเดือนแล้ว ไม่เกี่ยวกับปตท.ไม่เกี่ยวกับกระทรวงพลังงานเพราะว่าพวกเราหลายคนอย่างเช่นคุณมนู เฮาพิสิริ ก็อยู่ในกลุ่มก่อตั้งกลุ่มปฏิรูปพลังงานเพื่อความยั่งยืนแล้วก็เดินสายชี้แจงในเรื่องของ พลังงานข้อเท็จจริงเป็นยังไงมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาเป็นกรรมการปตท.พวกเราก็เสนอมา ตลอดนะครับว่าเรื่องโครงสร้างราคาพลังงานเนี่ยควรจะมีการ ปรับโครงสร้างให้มีความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นแก่ผู้ใช้พลังงานกลุ่มต่างๆให้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งมันก็หมายความว่าราคาพลังงานบางประเภทราคาอาจจะลดลงได้แต่บางประเภทที่ได้รับการอุดหนุน ก็ต้องมีราคาสูงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกจะต้องมีการปรับโครงสร้างราคาเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เห็นด้วย
ฉันตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะว่าวันนี้พวกคุณมาสัมภาษณ์ฉันแล้วบังเอิญมี ฉันเชิญพวกคณะกรรมการพลังงานมานั่งอยู่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวภาพมันจะออกมาว่านี่ไงรวมหัวกัน ซึ่งฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะแต่ในใจฉันก็รู้ดีว่าฉันทำอะไรเราก็เลยอยากให้สื่อได้รับข้อมูลให้ได้ครบทุกด้านจริงๆแล้วก็รู้มาว่าคุณไปถามฝ่ายนู้นมาแล้ว ก็เลยถือโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งเขามีโอกาสได้ชี้แจงด้วย ก็ถือโอกาสเรียกมาคุยพร้อมๆกันแต่ว่าภาพมันออกมาเหมือนกับว่าเดี๋ยวฉันก็เป็นพวกนี่ไงภาพมันฟ้องแล้วก็ไม่เป็นไรรับได้เพราะเรารู้ดีว่าสิ่งที่เราทำคืออะไร
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับการที่จะขึ้นราคาพลังงานตามนโยบายของรัฐมนตรีใหม่
คุณเป็นสื่อหรือเปล่าเลิก
อ๋อไม่ใช่ค่ะก็คือนิดเดียว
ไม่ได้เอาพอที่ฮะ
ก็คือว่าสมมติว่าราคาน้ำมันมันขึ้น1 บาทต่อลิตรหรือต่ออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเวลาที่พวกที่ไปใช้ต่อค่ะอย่างเช่นขนส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาขึ้นแก๊สใช่ไหมคะอย่างเช่นเวลาไปกินข้าวค่าอาหารมันก็จะขึ้นอย่างเช่น5 บาท10 บาทต่อจานมันไม่ได้ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ตามมูลค่าของน้ำมันที่ขึ้นสมมุติว่า1 บาทมันไม่ได้ขึ้น1 บาทแต่มันจะขึ้นเป็นเลขกลมๆอะค่ะ
สื่อจะถามอะไรอีกไหมเชิญ
อาจารย์มนูครับ
ครับ
แนวโน้มพลังงานไทยจะเป็นยังไงครับตอนนี้
เมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมกำลังจะชี้แจงเพิ่มเติมเรื่องของการปรับขึ้นราคานะครับคือจะจำได้ว่าเมื่อเช้านี้คุณ พงเทพใช่ไหมคุณปานเทพ
บางเทพ
เสนอถึงเรื่องของการยกเลิกกองทุนน้ำมันนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าการยกเลิกกองทุนน้ำมันเนี่ยซึ่งเป็นความปรารถนาของภาคประชาชนเนี่ยนะครับมันเกี่ยวพันกับเรื่องการปรับโครงสร้างราคาพลังงานโดยตรง ถ้าเราสามารถจะปรับโครงสร้างราคาพลังงานให้มันสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงได้มันจะทำให้การยกเลิกกองทุนน้ำมันเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับหรืออาจจะไม่ยกเลิกกองทุนน้ำมันก็ได้แต่เราสามารถจะไปปรับให้การเก็บเงินเข้ากองทุนเนี่ยให้มันลดลงแล้วก็จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันถูกลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปปรับราคา LPG หรือราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยให้สูงขึ้นสักเล็กน้อยเนี่ยนะครับเพื่อที่จะลดภาระของกองทุนน้ำมันเนี่ยอันนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันซึ่งอันนี้ก็เป็นความต้องการของภาคประชาชนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการขึ้นราคาอย่างเดียวนะครับก็อยากจะเรียนทำความเข้าใจสื่อว่าการปรับโครงสร้างราคาพลังงานเนี่ยมันจะทำทั้งแผงเลยนะฮะทั้งระบบเลยก็คือมีการปรับในเรื่องของ LPG ปรับในเรื่องของ NGV แล้วก็ปรับในเรื่องของ ในเรื่องของน้ำมันเบนซินแล้วก็น้ำมันแก๊สโซฮอล์ลงมาด้วยซึ่งมันก็จะได้ประโยชน์สำหรับผู้ใช้น้ำมันทุกกลุ่มแล้วก็เป็นการสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้ใช้น้ำมันทุกกลุ่มด้วย
หมายถึงว่าบางส่วนปรับขึ้นบางส่วนอาจจะปรับลง
ใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็จะไปตรงตามความต้องการของภาคประชาชนที่อยากจะยกเลิกกองทุนน้ำมันนะครับจะยกเลิกกองทุนน้ำมันหรือจะปรับให้กองทุนน้ำมันเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเก็บเงินสูงมากเหมือนอย่างทุกวันนี้
ถ้าฟังของอาจารย์มนู อธิบายก็คือ LPG อาจจะมีการปรับราคาขึ้นเพื่อจะไปลดภาระในส่วนของการอุดหนุนน้ำมันเบนซิน
ครับ คือไปยกเลิกภาระของกองทุนน้ำมันพอกองทุนน้ำมันไม่มีภาระต้องไปอุดหนุน LPG ก็ไป ลดการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันในส่วนของเบนซินกับแก๊สโซฮอล์ลงได้
อย่างนั้นผมเข้าใจถูกแล้วคือLPG จะขึ้นแต่ว่าเบนซินกับแก๊สโซฮอล์จะลง
เดือนนี้เป็นการทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนนะครับไม่ใช่เป็นการไปขึ้นราคาน้ำมันนะครับอันนี้พูดถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนเนี่ยนะครับอันนั้นเนี่ยรัฐบาลก็มีหน้าที่ไปบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้น โดยการไปดูแลในเรื่องของค่าครองชีพไปดูแลประชาชนที่มีรายได้น้อยที่จะได้รับผลกระทบจากการที่ปรับราคานะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยรัฐบาลสามารถที่จะไปดูแลประชาชนเฉพาะกลุ่มได้เพราะว่าใช้เงินน้อยกว่านะครับแทนที่จะมาตรึงราคาเป็นแบบทุกคนทุกลิตรซึ่งอันนั้นเนี่ยรัฐบาลใช้เงินมากกว่าแล้วการไปดูแลแบบนี้เนี่ยมันไปใช้จ่ายให้คนรวยเนี่ยซึ่งใช้พลังงานเยอะเนี่ยได้ประโยชน์มากกว่าคนจนนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจ
อาจารย์ครับมันจะปรับลงปรับขึ้นเนี่ยมันมีแก๊ปให้อยู่ครับว่าสักช่วงระยะไอ้ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็ตามโครงสร้างขนาดนี้ก็คือราคา LPG ภาคขนส่งเนี่ยมันต่ำที่สุดนะครับก็คือต่ำกว่า LPG ภาคครัวเรือนอยู่บาท25 สตางค์ต่อกิโลซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นเป้าหมายแรกที่เราควรจะปรับขึ้นมาเพราะว่า LPG ภาคขนส่งเนี่ยผู้ใช้ LPG ภาคขนส่งเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดขณะนี้แล้วก็ได้รับประโยชน์มาเป็นเวลายาวนานเป็น10 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ควรที่จะต้องปรับอันนี้ขึ้นมา
ถามอาจารย์ปิยสวัสดิ์นิดนึงค่ะเราจะมีการฟ้องร้องใครไหมคะเกี่ยวกับกรณีที่ถูกพาดพิงเกี่ยวกับตำแหน่งประธาน พลังงาน
เดี๋ยวต้องไปดูก่อน เอามันมีประเด็นหนึ่งนะที่ขอพูดซะเลยไหนๆมาแล้ว มันมีการนำเสนอข่าวออนไลน์ไปเมื่อกี้นี้อาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดหนึ่งนะ ที่ บอกว่า ผมบอกว่าถ้าเผื่อว่า ไม่เปิดประมูลสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 รัฐจะขาดรายได้ปีละ 200,000 ล้านบาท ประเด็นมันคือตรงนี้มันมีการหยิบยกขึ้นมาจากฟลอร์ว่า ในเมื่อเรามีน้ำมันมีแก๊สน้อยทำไมเราไม่ เลิกผลิตเราก็เก็บเอาไว้ ให้ลูกหลานใช้ในอนาคตแล้วก็นำเข้าแทน ผมก็เลยบอกว่า ถ้าเผื่อเราเลิกผลิตปิโตรเลียมในประเทศไทยเนี่ย เราก็จะขาดรายได้รัฐจะขาดรายได้ทันทีเนี่ย ปีหนึ่งกว่า 200,000 ล้านบาทอันนี้ก็คือ ค่าภาคหลวงภาษีเงินได้ปิโตรเลียมแล้วก็ผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษที่รัฐบาลไทยได้รับจากผู้รับสัมปทานในขณะนี้และเราจะต้องนำเข้า พลังงานจากต่างประเทศโดยเฉพาะแก๊สธรรมชาติเหลว ซึ่งมีราคาสูงกว่าแก๊สที่ผลิตในอ่าวไทย 2 เท่าตัวมันจะมีผลกระทบเยอะมากทันทีต่อต้นทุนพลังงานแล้วก็ต้นทุนในเรื่องของค่าไฟฟ้าอันนั้นคือสิ่งที่ตอบในความหมายคือถ้าเลิกผลิตปิโตรเลียมในประเทศอะไรจะเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ว่า ถ้าไม่ออกสัมปทานรอบที่ 21 อะไรจะเกิดขึ้น
อันนี้ผมขอเสริมท่านประธานนิดหนึ่งนะครับ คือมันมีความพยายามที่จะเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย ว่าขณะนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยใช้ราคาน้ำมันใช้พลังงานเนี่ยเป็นราคาตลาดโลกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเมื่อเราใช้ราคาตลาดโลกอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปขุดน้ำมันหรือไปขุดแก๊สในประเทศเนี่ยขึ้นมาใช้ จะไปขุดน้ำมันขุดแก๊สมาใช้ทำไม ในเมื่อขุดขึ้นมาใช้เนี่ยเราก็ต้องไปใช้ราคาตลาดโลกอยู่แล้ว ผมอยากจะเรียนว่าอันนี้มันเป็นความเข้าใจผิดนะครับ คือขณะนี้เนี่ยเราใช้น้ำมันเนี่ยในราคาตลาดโลกจริงนะครับ แต่ว่าน้ำมันที่เราผลิตในประเทศเนี่ยมันแค่ประมาณ 140,000 150,000 บาร์เรลต่อวันเท่านั้นนะครับ แต่เรานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยประมาณ 800,000 บาร์เรลต่อวัน เพราะฉะนั้นน้ำมันที่เราผลิตได้ในประเทศเนี่ยมันน้อยมากนะครับ 150,000 บาร์เรลเทียบกับ 800,000 บาร์เรล อันนี้เป็นส่วนที่เราใช้ราคาตลาดโลกนะครับ แต่ว่าก๊าซธรรมชาติเนี่ยที่เราผลิตในประเทศเนี่ยมันประมาณ 3,800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับ มันประมาณ 80% ของปริมาณก๊าซที่เราใช้ทั้งหมดในประเทศ แล้วก๊าซธรรมชาติที่เราใช้ในประเทศเนี่ยไม่ได้ใช้ตามราคาตลาดโลกนะครับ เป็นราคาที่เราใช้อ้างอิงราคาในประเทศ ก็ประมาณ 9 เหรียญสหรัฐต่อล้าน BTU หรือประมาณ 280 บาทต่อล้าน BTU ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปบอกว่าเราหยุดผลิตก๊าซในประเทศเลย แล้วเราไปนำเข้าก๊าซต่างประเทศเข้ามาใช้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนอกจากเราสูญเสียรายได้ค่าภาคหลวงปีละ 203,000 ล้านบาทแล้วเนี่ยนะครับ เรายังต้องไปนำเข้าก๊าซ LNG เข้ามา ก๊าซ LNG ขณะนี้เนี่ยราคาตลาดโลกนะครับ อันนี้ราคาตลาดโลกจริง 16 ถึง 17 เหรียญต่อล้าน BTU นะครับ ราคาก็ตกประมาณสัก 500 550 บาทต่อล้าน BTU เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยจะขึ้นไปจาก 280 บาทต่อล้าน BTU เป็น 550 บาทต่อล้าน BTU หรือ 9 เหรียญต่อล้าน BTU ไปเป็น 16 เหรียญต่อล้าน BTU อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนจะต้องแบกรับภาระนะครับ ถ้าเผื่อเราไปหยุด วิธีการที่ว่าไม่ผลิตก๊าซในประเทศแล้วไปนำเข้าก๊าซจากต่างประเทศ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ไปพูดกันเนี่ยก็พูดบอกว่าทุกวันนี้เราต้องใช้ราคาตลาดโลกอยู่แล้วเพราะนั้นอย่าผลิตเลยนะครับ ปิดหลุมเอาไว้ให้ ลูกหลานเราได้ใช้นะจริงๆไม่ใช่นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าคุณปิดหลุมเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกระทบทันทีคือ คุณต้องนำเข้าก๊าซ LNG ในราคาที่สูงขึ้นเกือบเท่าตัว แล้วผลกระทบที่จะเกิดขึ้นก็คือประเทศต้องจ่ายเงินแพงขึ้นอีกหลายแสนล้านบาทนะครับ นอกจากสูญเสียรายได้ 200,000 ล้านแล้วต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกหลายแสนล้าน แล้วผลกระทบตามมาคืออุตสาหกรรมในประเทศเนี่ยเจ๊งนะครับ เพราะไม่มีใครที่จะทนค่าไฟได้ถึงยูนิตละ6 บาทนะครับ ทุกวันนี้ยูนิตละ3 บาทนี่ก็จะแย่อยู่แล้วใช่ไหมครับ จะขึ้นค่า FT ทีนึงเนี่ยร้องกันจะเป็นจะตาย ถ้าเผื่อเราต้องไปนำเข้าก๊าซ LNG มาผลิตไฟฟ้าเนี่ยค่าไฟฟ้าจะขึ้นไปยูนิตละ6 บาท ผมถามว่ามีโรงงานอุตสาหกรรมไหนที่จะผลิตในประเทศไทยได้ในค่าไฟยูนิตละ6 บาท ไม่มีแล้วครับเขาย้ายฐานหมดครับ แล้วถ้าเขาย้ายฐานเนี่ยประเทศไทยจะเอาสินค้าที่ไหนไปส่งออก เราจะเอารายได้ที่ไหนมาเลี้ยงประชาชน คนไทยจะตกงานตั้งเท่าไหร่นะครับ คิดกันถึงเรื่องพวกนี้บ้างหรือเปล่า
คือตอนนี้เรานำเข้าพลังงานสุทธิเนี่ย ปีละ1 ล้านล้านบาทนะครับ1 ล้านล้านบาท ถ้าเลิกผลิตแก๊สและน้ำมันในประเทศไทย ผมคิดว่าการนำเข้าพลังงานน่าจะสุทธิน่าจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 1.6 1.7 ล้านล้านบาท อยู่ดีๆก็เพิ่มขึ้นมา600,000 700,000 ล้านบาทต่อปีเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรผมไม่เข้าใจและมันมีผลกระทบแน่นอนในวงกว้างต่อ ดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัด ค่าเงินบาทน่าจะอ่อนตัวลงพอสมควรนะอ่อนตัวลง ผลที่ตามมาก็คือไอ้ต้นทุนพลังงานก็เลยยิ่งสูงขึ้นที่นำเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ 1.7 ล้านล้านบาทแล้วนะมันจะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าถ้าค่าเงินบาทอ่อนตัวลงไป
คือ
มันก็จะมีผลกระทบต่อมาอย่างต่อเนื่อง
วิธีคิดในข้อเสนอนี้เนี่ยคือคิดว่า
อาจารย์
ในรุ่นของเราเนี่ยยังแข็งแรงพอที่จะยืนหยัดด้วยลำแข้งตัวเองแล้วก็ยังมองเห็นว่าเรา มีความสามารถที่จะขวนขวาย เราคิดเผื่อลูกหลานในอนาคตว่าเมื่อวันนี้เราดึงเอาพลังงานที่บรรพบุรุษสะสมเอาไว้เอามาใช้จนเกลี้ยงภายในไม่กี่ปีข้างหน้า แล้ววันข้างหน้าลูกหลานเราจะต้องใช้พลังงานแพงขนาดไหน เราคิดเผื่อลูกหลานในวิธีการมองของเราแต่ผู้มองอีกฝ่ายหนึ่งกระทรวงพลังงานและผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องและผลประโยชน์พลังงานก็จะมองว่ามันจะเสียหายเรื่องระบบเศรษฐกิจโดยรวมและวงกว้าง แต่ว่าโดยความยั่งยืนแล้วเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่ยั่งยืนถึงพยายามจะรักษาระบบเศรษฐกิจโดยรวมวงกว้างสุดท้ายมันก็ต้องหมดอยู่ดี วันนี้ไหนๆมันจะหมดในวันพรุ่งนี้แล้วก็เอาเป็นว่าวันนี้เก็บไว้ก่อนได้ไหมก็ลองฝึกคนภายในประเทศในปัจจุบันให้มันมีศักยภาพที่จะยืนด้วยลำแข้งตัวเองนี่คือวิธีคิดของผู้ที่จะ สู้เพื่อจะรักษาพลังงานและสงวนพลังงานไว้ในแผ่นดินไหนๆมันก็จะหมดอยู่แล้วอ่ะ แม้คุณจะบอกว่าวันนี้คุณประหยัดเงินได้ตั้งกี่แสนล้านแล้วก็มีเศรษฐกิจรุ่งเรืองตลอดเวลาแล้วถามว่ามันระยะเวลากี่ปี มันไปได้จำนวนเท่าไหร่กี่ชั่วคนแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถึงวันข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีอะไรเหลือเลยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยบ้านเมืองเราจะเหลืออะไร ถึงจะบอกว่าเรามีเทคโนโลยีที่จะพัฒนาพลังงานทางเลือกขึ้นมาทดแทนได้มหาศาลแต่ว่าก็ยังไม่มีใครรับประกันได้ว่าเทคโนโลยีและพลังงานทางเลือกเหล่านั้นเนี่ยมันจะยั่งยืนได้จริงๆเพราะแต่ละคนก็ยังอยู่ในขั้นตอนทดลองบ้างบางเรื่องทดลองไปแล้วทำแล้วได้ประโยชน์ก็ติดขัดว่าไม่เกิดความยั่งยืนอย่างนี้เป็นต้น แต่ไอ้จะอาศัยพลังงานน้ำพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์มันก็ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวแดดออกฝนตกก็หมดแล้วไม่ต้องแล้วอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าไอ้วิธีอนุรักษ์พลังงานเพื่อความยั่งยืนเพื่อลูกเพื่อหลานเนี่ย วันนี้เราบอกว่าเราจะรวยเราต้องการรวยแต่วันข้างหน้าปล่อยให้มันจนอย่างนี้มันก็ถือว่าไม่รับผิดชอบประเทศไทยไม่รับผิดชอบอนาคตนี่คือวิธีคิดของฉันแล้วก็ของคนที่เสนอว่า พลังงานฟอสซิลเนี่ยถ้าอุตสาหกรรมจะเอาไปใช้เนี่ย มันควรจะต้องมีส่วนรับผิดชอบมากกว่าที่เป็นอยู่ถ้าคุณจำเป็นจะต้องเอาไปใช้จริงๆเอาละปฏิเสธไม่ได้อ้างว่ามีพลังมีการตกงานมหาศาลมีเงิน รั่วไหลหรือว่าไม่ได้เข้าในประเทศเราจะเสีย ประโยชน์ในการลงทุนเยอะแยะมากมายการถอน กระบวนการลงทุนจะออกไปนอกประเทศมากมาย เราก็ลองมาถามดูว่าเอาละถ้าคุณจำเป็นจะต้องใช้มันเนี่ยคุณช่วยควักเงินในกระเป๋าคุณออกมาสร้างพลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นได้ไหม ได้ไหมเพื่อเราจะได้หวังได้ว่าวันข้างหน้าเมื่อคุณใช้ของแผ่นดินนี้หมดแล้วเนี่ยมันจะได้มีพลังงานทดแทนชนิดใหม่เพื่อมาให้ลูกหลานเรานี่คือวิธีคิดของฉัน มันไม่ใช่ว่าเราจะไปมองว่าอีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์แล้วเราจะยอม และอีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์เราจะยอมไม่ใช่แต่เราจะไปประโยชน์มีประโยชน์ร่วมกันน่ะจูงมือกันไปเนี่ยทำได้อย่างไร แล้วคนที่ได้ประโยชน์จริงๆจากแผ่นดินนี้เนี่ยคือใครในปัจจุบันนี้เอาประโยชน์เหล่านั้นมาเฉลี่ยให้กับลูกหลานในอนาคตได้ไหม ก็คือมาสนับสนุนไม่ใช่มาลงทุนมาลงทุนเดี๋ยวคุณก็มาบวกค่าไฟเพิ่มขึ้นกับเราอีกมาบวกค่าอะไรต่ออะไรบริหารจัดการเพิ่มขึ้นกับเราเอาเงินในกระเป๋าของคุณที่ได้มหาศาลนั้นน่ะเอามาช่วย เขาเรียกว่าอะไรลงทุนอนาคตให้เราหน่อยได้ไหม บอกให้เรารู้ได้ไหมว่าอีก100 ปีข้างหน้าอีก50 ปีข้างหน้าเนี่ยบ้านเมืองนี้จะใช้พลังงานอะไร อุตสาหกรรมนี้ต้องบอกเราได้เพราะว่าคุณใช้ประโยชน์จากแผ่นดินนี้ แต่เวลานี้เราไม่ได้ยินนะเราไม่ได้ยินอุตสาหกรรมเหล่านี้บอกกันเราเลยไงเราก็เลยต้องมาทวงถามแล้วฉันก็แปลกใจมากว่าทำไมผู้ที่ต่อสู้เรื่องพวกนี้ไม่ถามเรื่องพวกนี้กลายเป็นว่าฉันต้องมาถามเองทั้งที่เราเป็นผู้ควบคุมเวทีอย่างนี้เป็นต้น
ขออนุญาตนิดเดียวครับคือพวกเราเนี่ยหลวงปู่บอกว่ามองเฉพาะเศรษฐกิจที่จริงไม่ใช่นะพวกเราเนี่ยมองถึงความยั่งยืนในระยะยาว อันนั้นคือจุดสำคัญเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราจึงเห็นด้วยกับการที่จะมีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดการที่จะมีการพัฒนาพลังงานทดแทนซึ่งตอนนี้มันก้าวหน้าไปเยอะมากนะพวกลมแสงอาทิตย์ต่างๆที่พูดถึงเนี่ยตอนนี้มันต้นทุนมันลดลงมาแล้วมันอยู่ขั้นที่สามารถเดินได้ในเชิงพาณิชย์ การใช้พลังงานอย่างประหยัดและประสิทธิภาพเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดราคาพลังงานมีความบิดเบือนทำให้เกิดการใช้พลังงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพทราบไหมครับว่า ถ้าวันนี้ราคาพลังงานไม่บิดเบือนนะ ไม่กำหนดเบนซินราคาสูงเกินไป LPG NGV ต่ำเกินไป วันนี้เนี่ยเราจะไม่มีการส่งออกน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซล เราจะไม่ต้องนำเข้า LPG และ NGV มันจะสมดุลพอดีแต่วันนี้จากโครงสร้างราคาที่บิดเบือน เราส่งออกน้ำมันเบนซินเทียบเท่าน้ำมันดิบ 20,000 บาร์เรลต่อวัน เราส่งออกน้ำมันดีเซลเทียบเท่าน้ำมันดิบ 80,000 บาร์เรลต่อวันแต่เรานำเข้า LPG ในราคาที่แพงกว่าราคาที่ ผลิตที่โรงแยกแก๊สขายเนี่ย3 เท่าตัว เราต้องนำเข้า LNG จากต่างประเทศ ในราคาที่แพงกว่าแก๊สในอ่าวไทย2 เท่าตัวนี่ก็เกิดขึ้นมาจากการที่โครงสร้างราคามีความบิดเบือน แล้วก็แหล่งพลังงานในประเทศเนี่ย ที่มันมีจำกัดเนี่ยพวกเราก็รู้ดีนะครับ แต่มันจำเป็นต้องมีการพัฒนาและต้องมีการ เจรจาเพิ่มเติมกับกัมพูชาหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อพัฒนาพื้นที่ทับซ้อนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องมองไปถึง แหล่งพลังงานนอกประเทศด้วย อันนี้ก็คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมปตท.ซึ่งรัฐถือหุ้น 66% และรวมวายุภักษ์ และปตท.สผ.ซึ่งเป็นลูกของปตท.จึงออกไปดำเนินการพัฒนาแหล่งพลังงานในประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งเป็นจุดเป็น ประเด็นสำคัญเลยในการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศไทย และไอ้การพัฒนาแหล่งพลังงานในพม่าเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ของความสำเร็จในการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศไทย หรือว่าเราไปทำเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำในประเทศลาว เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การออกไปหาแหล่งพลังงานนอกประเทศในการลงทุนเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว
คือยังไงฉันก็ยังยืนยันว่าลูกฉันไม่มีลูกนะแต่ถ้าฉันมีลูกฉันก็จะต้องบอกว่าลูกฉันต้องมีสมบัติเหลืออยู่ ลูกฉันจะต้องได้รับสมบัติจากบรรพบุรุษฉัน แล้ว ถ้าฝ่ายปิโตรเคมีสามารถตอบโจทย์นี้ได้ว่าเราจะให้สมบัติหรือหาสมบัติอะไรมาให้ลูกเราในอนาคตเนี่ยนะ ฉันไม่สนใจหรอกว่าคุณจะให้ปล่อยให้พลังงานมันเป็นไปตามตลาดกลไกตลาดอะไรเนี่ยเพราะว่าเราพร้อมที่จะลำบากเพื่อลูกของเราอยู่แล้วทุกคนที่นั่งอยู่นี่ก็จะต้องมีลูกแต่ฉันไม่มีลูกแต่ทุกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องคิดว่าเราพร้อมที่จะลำบากเพื่อลูกเพื่ออนาคตอยู่แล้ว แต่ถ้าทำให้มันโปร่งใสและเห็นชัดจับต้องได้และสามารถรู้และมั่นใจว่านี่คืออนาคตของลูกเรา แต่ณวันนี้เนี่ยเราไม่เคยเห็นแววอนาคตลูกเราเลยไงเราไม่เคยรู้เลยว่าหลานเรามัน จะมีสมบัติอะไรเหลืออยู่ไม่ต้องพูดถึงลูกเราแล้วรุ่นเราเนี่ยถามว่าเราลำบากมาระดับนี้เนี่ยเราสามารถเข้าใจในการที่จะวางตัวได้ไหมฉันเชื่อว่าเริ่มจะปรับตัวได้วันนี้ถ้าจะบอกว่าปล่อยให้ราคาก๊าซราคาน้ำมันดิบราคาพลังงานมันเป็นไปตามกลไกตลาดเนี่ยนะแล้วเพื่ออนาคตของลูกนะเพื่ออนาคตของชาติเพื่อ100 ปีข้างหน้าเนี่ยทุกคนฉันเชื่อว่ายอมนะ ที่นั่งอยู่นี่ยอมไหม อีหนูยอมไหม เนี่ยนักข่าวยังยอมเลยยอม ถ้าเพื่อลูกนะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยมันไม่มีไงมันมองไม่เห็นอนาคตเลยว่าลูกกูจะ วันข้างหน้าลูกกูจะอยู่ไงวะเพราะมันจะหมดอีก10
คือ
ปีข้างหน้าแล้ว
นักข่าวก็ยอมเลยนะครับ เพราะว่า
ฉันไป
นักข่าวเขาใจดีเขายอมเปิดรับฟังความเห็น
ชวนเขายอมเหรอ แล้วทำไม
จากกลุ่มต่างๆที่ถ้าเผื่อว่ายอมฟังนะยอมฟังพวกเรายอมเปิดโอกาสให้พวกเราชี้แจงใครก็ตามที่เปิดใจรับฟังนะครับจะเข้าใจทันทีในสิ่งที่พวกเรา
ฉันก็ให้คุณมาชี้แล้วไง
ก็ใช่ครับผมก็ต้องบอกว่านักข่าวพวกนี้เขาน่ารักเพราะว่าเขาเปิดใจฟัง เขาถึงเข้าใจ
ขออนุญาตครับเมื่อสักครู่ที่แนวทางที่หลวงปู่ได้ให้ไว้
อืม
ก็คือว่าวันนี้เรานำพลังงานฟอสซิลขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะหมดไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นรายได้ที่ขึ้นมาจากพลังงานฟอสซิลเนี่ยควรจะต้องมาเตรียมเพื่อลูกหลาน
ใช่ใช่
มีการดำเนินการทำอยู่แล้วครับเพราะว่า
แต่เรายังไม่รู้ไงเราจับต้องไม่ได้ไงพวกนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไร
ผม ขออนุญาต ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงครับก็คือว่าเงินภาษีเงินค่าภาคหลวงที่ได้คืนมาจากการผลิตเนี่ยนะครับไปที่รัฐเนี่ยรัฐเอาไปทำอะไร รัฐก็ไปลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้เราใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพขึ้นนะครับวันนี้ประเทศไทยเช่น
เช่น
เครือข่ายขนส่งมวลชนนะครับรถไฟฟ้ารถรางรถไฟต่างๆที่จะทำให้การขนส่งเราเนี่ยมีต้นทุนที่ถูกลงการใช้พลังงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
นั่นเป็นการลงทุนนะคุณมันไม่ใช่เป็นกระบวนการสะสมเก็บเอาไว้เพื่อลูกนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
นั่นมันเป็นการลงทุนแล้วคุณก็ได้กำไรจากการลงทุน
ลูกเราจะได้มี ครับ ไม่ใช่ครับหลวงพ่อครับหลวงปู่ครับคือวันนี้ประเทศไทยใช้พลังงาน
อือฮึ
มีประสิทธิภาพต่ำมากสิ้นเปลืองมากเพราะว่าเราขับรถส่วนตัวของเราไป
อืม
นะครับการมีระบบขนส่งมวลชนที่ดีอย่างที่ประเทศในยุโรปมีเนี่ยจะทำให้เราใช้พลังงานมีประสิทธิภาพอย่างในยุโรปอย่างในญี่ปุ่นนะครับซึ่งอันนี้ต้องใช้งบประมาณที่ไปใช้เนี่ยก็คือเงินที่มาจากภาษีเงินได้ปิโตรเลียมและค่าภาคหลวงที่รัฐจะเก็บกลับเข้าไปฐานรากนะครับอันนี้อันแรกนะครับอันที่สองเนี่ยงบประมาณส่วนนี้เนี่ยไปแก้ไขปัญหา ที่คนใช้รถคนใช้น้ำมันเนี่ยก่อให้เกิดขึ้นมาเพราะจากการใช้ฟอสซิลฟิวสร้าง อากาศที่ดีไว้สำหรับลูกหลานเราในอนาคตถ้าไม่มีการดูแลตรงนี้นะครับต่อไปเนี่ยอากาศเราจะเสียไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงปรับเปลี่ยน สเปคของน้ำมันให้ดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อดูแลรักษาให้ลูกหลานนะครับอันที่3นะครับเงินส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่บริษัทไปลงทุนอย่างเช่นปตท.สผ.เนี่ยเราไปลงทุนเพื่อสำรวจหาปิโตรเลียมในอนาคตนะครับต้องไปต่างประเทศแล้วครับเพราะวันนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีไม่เยอะ วันนี้จึงต้องไปทั่วโลกอย่างที่ท่านประธานท่านดร.ปิยสวัสดิ์ว่านะครับอันนี้ก็ไปลงทุนไว้เป็นทรัพย์สินของ บริษัทไทยให้คนไทยใช้ในอนาคตนะครับอันนี้ก็จะมีหลายๆอย่างที่พยายามที่จะทำส่วนที่4ก็คืออย่างที่เราได้พูดกันเมื่อ session สุดท้ายนะครับพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือก พวกนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมาตอนนี้ถ้าไม่มีการอุดหนุนไม่มีการช่วยเหลือเนี่ยยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐก็ต้องเอารายได้จากการใช้พลังงาน fossil fuel ส่วนหนึ่งเนี่ยกลับไปช่วยอุดหนุนเพื่อให้เกิดพลังงานทางเลือกได้ในอนาคตต่อไปเราจะได้พัฒนา Biofuel ไบโอดีเซล ไบโอแก๊สโซลีนแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งซึ่ง ทางที่ผมได้พูดไว้เลยนะครับเพียงแต่ว่าการเอามาแปลออกมาเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดอย่างที่หลวงปู่ได้พูดมานะครับแต่จริงๆมีการดำเนินการอยู่ครับ
คือจริงๆแล้วสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยมันก็คือการลงทุนส่วนใหญ่แล้วก็เราก็ยังไม่วางใจด้วยเหตุผลว่าปตทเนี่ย ยังเป็นองค์กรมหาชนยังเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็คือยังเป็นการค้ากำไรไม่ใช่สมบัติอันยั่งยืนที่ชาวบ้านมองดูว่ามันเป็นของกลางจริงๆ ที่ประชาชนคิดว่านี่คือสมบัติของบรรพบุรุษเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถามว่าเป็นประโยชน์กับ ประชาชนในอนาคตหรือไม่เนี่ยถามว่าปตทรวยก็ประชาชนก็ยังจนอยู่ ปตทได้ประชาชนก็ยังลำบากอยู่เพราะฉะนั้นถ้ามันจะยั่งยืนจริงๆเนี่ยปตทรวยประชาชนต้องรวย พวกพลังงานปิโตรเคมีทั้งหลายเนี่ยนะรวยก็ประชาชนทุกคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ต้องรวยตามไปด้วยทีนี้จะทำยังไงจะทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น ฉันอยากเห็นอย่างนี้มากกว่าอยากไอ้ที่มันเป็นวงกว้างคือกระทบแบบกว้างๆแล้วก็ได้ประโยชน์แบบกว้างๆแล้วจับต้องเหมือนกับว่าต้องรอไปนานเนี่ย ฉันมองว่ามันเหมือนกับเป็นการวาดวิมานในอากาศที่ระยะยาวเพื่อให้เราเห็น
ขออนุญาตพูดได้ไหมคะ เรียนก็กลุ่มพลังงานเพื่อความยั่งยืนเหมือนกันเรียนอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่ามันเป็นเรื่องของเงื่อนเวลา ในการใช้พลังงานเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของเงื่อนเวลา เวลานี้เนี่ยโลกเราหรือประเทศเรากำลังพัฒนาอยู่ในลักษณะอย่างนี้จำเป็นจะต้องใช้พลังงานเพื่อที่จะได้มาทำให้ความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยมีเสื้อเครื่องนุ่งห่มเครื่องใช้ปัจจัยสี่ทั่วๆไปที่เราจำเป็นเพราะฉะนั้นการมีอุตสาหกรรมจำเป็นที่จะต้องมีพลังงานและวัตถุดิบ ถามว่าเราอยากจะเก็บพลังงานไว้ให้ลูกหลานใช้ไหม คำถามที่อยากจะต้องถามก็คือว่าอีก100 ปีข้างหน้าเรายังจะใช้พลังงานนี้อยู่หรือเปล่าเราไม่หรอกเจ้าคะ เมื่อ50 ปีที่แล้วเท่านั้นเองเนี่ยคนยังไม่ใช้แก๊สธรรมชาติจากเมืองไทยเลย เพราะเหตุว่าไปใช้อย่างอื่น มันมีจังหวะเวลาของคุณูปการของสิ่งของที่เกิดมาในธรรมชาติ เพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยโลกกำลังบ้านเมืองเราจะต้องพัฒนาแล้วเราจะต้องสร้าง ปัจจัยสี่ต่างๆที่มีความจำเป็นซึ่งมาจากอุตสาหกรรมมากมายเนี่ยเราจะเป็นจะต้องใช้พลังงาน เราไม่ได้ออกมาจากยุคหินเพราะหินมันหมดนะเจ้าคะ เราออกมาจากยุคหินเพราะว่า มนุษย์มันฉลาดขึ้นแล้วมันก็หาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา พระเดชพระคุณเจ้าคะเรียนคิดว่าอย่างนี้ว่า
นี่ ป้า ป้า
เวลาที่เราจะต้องใช้
ป้าเอาอย่างนี้ ฉันเป็นคนที่จับอะไรแล้วต้องได้แล้วก็ พร้อมจากการพิสูจน์ไม่ใช่ฝันแบบป้าบอกให้ฉันเชื่อ
ใช่ เรียนไม่มีฝัน
เพราะวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยฉันไม่รู้ว่าอีก50 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีอะไรมาแต่ฉันเป็นคนที่ชอบมั่นใจในขณะที่ฉันเดินและพูดและทำเอาสิ่งที่เรามั่นใจก่อนดีไหมอย่าไปฝันว่าวันข้างหน้ามันจะมี
นี่ไงฮะ แต่ว่า
แล้วถ้ามั่นใจ
เทคโนโลยีเข้ามา
ว่าอยากจะกราบเรียนอย่างนี้
โทษครับ
เออ
ถ้ามั่นใจนะครับ
เจ้าค่ะว่า
เออ
เอานิวเคลียร์เลย
นี่ไงฮะประวัติศาสตร์เนี่ยบอกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงการใช้พลังงานมาตลอด
เอานิวเคลียร์เลยชัดเจนแล้ว ถ้ามั่นใจ
นิวเคลียร์มาได้เลยนิวเคลียร์มาได้
นิวเคลียร์
ฉันไม่ได้สนใจหรอกว่า
เลย
เอาที่บ้านอ้อน้อยก็ได้เอาที่อ้อนอก
จะเป็นอะไร
<laughs>
ผมไม่ว่าเลยนะ
เอาไหมฮะ
ผมเป็นเพื่อนบ้าน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย นิวเคลียร์นี่เอาด้วย
ฉันไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ว่าให้มันทำอะไรเพื่อเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วลูกเราเห็นหลานเราเห็นว่านี่คือสมบัติที่พ่อแม่หาให้แต่ไม่ใช่อย่างที่ป้าบอกว่าอีก100 ปี50 ปีข้างหน้าวิวัฒนาการของมนุษย์มันจะพัฒนาไปมันจะไม่เลิกมันจะเลิกใช้ฟอสซิลมันจะเลิกใช้ก๊าซธรรมชาติมันจะไปใช้อย่างอื่นอันนั้นเป็นความฝันของป้าแต่ความจริงของปัจจุบันนี้ก็คือว่าสมบัติในแผ่นดินนี้มันกำลังจะหมดไปแล้วเราจะนั่งมองมันดูเฉยๆหรือไงไม่คิดที่จะหาวิธี
แต่สมบัติในแผ่นดินนี้เนี่ยครั้งหนึ่งก็ไม่ได้เป็นคุณค่าสมบัติในแผ่นดินนี้ครั้งหนึ่งเมื่อไม่มีเทคโนโลยี ก็ไม่มีคุณค่าเหมือนกันเจ้าค่ะฉะนั้นเรียนคิดว่าไปนิวเคลียร์
เอาอย่างนี้ป้าไปทำมาให้ดูดีกว่า
ไปนิวเคลียร์ไปนิวเคลียร์
ป้าไปทำมาให้ดูก่อนแล้วไว้ใจแล้วค่อยนั่นก่อนที่ฉันจะจ่ายเงินของฉันไปหรือจะให้มาตักน้ำในตุ่มฉันฉันก็ต้องแน่ใจว่าน้ำหน้าต้องมีไม่ใช้น้ำหน้าหมอมีแล้วสุดท้ายฉันเทน้ำในตุ่มฉันออกจนหมดแล้วเดินไปอ้าวทะเลทรายนี่หว่ากูตายอย่างเดียวไม่เอา ฉันไม่ชอบเสี่ยง
แต่เห็นด้วยกับนิวเคลียร์เห็นด้วย
เอาเป็นว่านี่เวทีสองเหรอเนี่ย พอได้แล้วที่พูดก็เพื่อให้เห็นว่าฉันไม่ใช่พวกของเขาแล้วยังต้องมานั่งเถียงกันรอบสองและช่วยไปบอกด้วยว่าฉันไม่ใช่กันนะ คุณปิยสวัสดิ์ก็ไปแหย่เขาเข้าใจผิดเดี๋ยวเขาก็